ที่หน้าบ้านครอบครัวโอเบอรอยสุเรคาต่อว่ารัศมีถามว่ารัศมีเป็นบ้าไปแล้วจริงๆหรือไม่โซเนียบอกว่ารัศมีเป็นบ้าจริงๆริชีบอกให้โซเนียหยุดพูดบอกสุเรคาว่ารัศมีไม่ได้ตั้งใจจะทำให้กุดดีกลัวรัศมีเห็นกุดดีเล่นพลุจึงอยากจะเล่นด้วยสุราคาถามริชีว่าเขาเห็นว่ากุดดีเป็นบ้าไปด้วยอย่างนั้นหรือเธอบอกให้กุดดีกลับบ้านแต่กุดดีบอกยังอยากจะเล่นพลุที่นี่สุเรคาถามกุดดีว่าเธออยากตายอยู่ที่นี่หรือเปล่าริชีไม่พอใจถามสุเรคาว่าเธอพูดอะไรออกมาสุเรคากำลังจะพากุดดีออกไปมาริชกาแกล้งคุยกับโซนันเสียงดังให้สุเรคาได้ยินว่ารัศมีควรไปอยู่โรงพยาบาลจิตเวชแต่การที่จะทำแบบนั้นได้จะต้องแจ้งตำรวจถามโซนันว่าใครที่จะทำแบบนั้นได้สุเรคาได้ยินและพากุดดีเดินจากไปโซนันบอกมาริชกาว่าเธอรู้ว่าทำไมมาริชกาถึงพูดแบบนั้นทั้งสองต่างก็ยิ้มเยาะคาริชมาบอกทุกคนว่ามันเป็นความผิดของรัศมีดาดีบอกให้คาริชมายอมรับรัศมีเป็นคนในครอบครัวบอกให้คาริชมาไปกินไอศครีมเพื่อจะให้ใจเย็นลงต่อมาริชีกับรัศมีเล่นพลุด้วยกันอย่างสนุกสนานมาริชกากับโซนันยืนดูริชีกับรัศมีมาริชกาเห็นประทัดที่รัศมีใช้พันตัวโผล่ออกมาจากผ้าคลุมไหล่จึงได้บอกโซนันโซนันบอกถ้ามีใครเห็นเข้าแผนการของมาริชกาก็จะล้มเหลวมาริชกาบอกให้โซนันเดินไปหารัศมีและเธอจะตามไปโซนันเดินมาหารัศมีพยายามบ่ายเบี่ยงความสนใจในขณะที่มาริชกาดึงประทัดส่วนเกินนั้นออกจากนั้นทั้งสองก็เดินจากไปโซเนียจุดพลุเพื่อจะแกล้งรัศมีวเรนดาเห็นจึงร้องเตือนริชีริชีผลักรัศมีออกไปทำให้พลุพลาดเป้าวเรนดาบอกริชีว่าพวกเขาค่อยจุดพลุกันต่อในภายหลังแต่รัศมีก็ยืนกรานที่จะจุดต่อโซนันบอกมาริชกาว่าริชีอยู่กับรัศมีตลอดเวลาแผนการพวกเธออาจจะล้มเหลวได้ให้มาริชกามอบหมายงานมาให้เธอมาริชกาก็ตอบตกลงต่อมารัศมีจุดพลุและล้มหงายหลังทำให้ริชีช่วยเธอเอาไว้อีกครั้งดาดีถามรัศมีว่าเธอเป็นอะไรหรือไม่รัศมีปฏิเสธดาดีบอกริชีว่าพวกเขาจะจุดพลุกันภายหลังริชีบอกให้รัศมีเห็นด้วยกับดาดีแต่รัศมีมีท่าทีไม่พอใจ มาริชกาบอกโซนันว่าริชีควรที่จะเล่นพลุกับเธอแต่ลัศมีก็กลับมาแทนที่เธอจะใช้ประโยชน์จากลัศมีโซนันให้มาริชกาทำอะไรด้วยความระมัดระวังชาลูบอกให้ลัศมีเห็นด้วยกับริชีลัศมีบอกชาลูไม่ใช่น้องสาวเธอเพราะชาลูบอกให้เธอเลิกเล่นพลุเรนดาบอกให้ดาดีปล่อยให้ลัศมีเล่นพลุต่อไปอีกสักพักริชีถามลัศมีว่าเธอต้องการรางวัลหรือไม่เขาจะไปเอามาให้เธอลัศมีดีใจบอกว่าเมื่อเขาเอารางวัลมาให้แล้วเธอจะแสดงอะไรบางอย่างให้เขาดูริชีตอบตกลงและเดินจากไปเรนดาดาดีนีลามคาริชมาพากันเข้าไปในบ้านมาริชกาวิตกกังวลบอกโซนันว่าเธอจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อไม่ให้ทุกคนกลับเข้าไปในบ้านโซนันบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับลัศมีมาริชกาก็จะต้องมีปัญหาเช่นกันมาริชกาบอกเธอจะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง อายุชาลูบานีบอกให้ลัศมีไปกับพวกเขาลัศมีปฏิเสธบอกว่าริจีจะเอารางวัลมาให้เธออายุชาลูบานีพากันเดินจากไปชาลูบอกอายุธว่าลัศมีจำไม่ได้ว่าเธอกับบานีเป็นน้องสาวอายุธบอกลัศมีก็จำไม่ได้ว่าเขาเป็นน้องของริชีเช่นกันบานีบอกแต่ว่าวันนั้นลัศมีจำได้ว่าพวกเธอเป็นน้องสาวมาริชกาจุดประทัดและโยนไปที่โต๊ะวางพลุทำให้พลุต่างๆระเบิดอายุชาลูบรานีลัศมีริชีต่างตกใจริชีเห็นชายผ้าคลุมไหล่ลัศมีติดไฟจึงบอกให้เธอหยุดแต่ลัศมีวิ่งหนีไปด้วยความกลัวริชีเตือนให้ลัศมีนึกถึงคำสาบานที่เธอให้ไว้ว่าเธอจะเลิกกลัวไฟทันใดนั้นรถตำรวจกับรถพยาบาลมาที่นั่นริชีก็ดึงผ้าคลุมไหล่ลัศมีออกทำให้ทุกคนเห็นประทัดที่ลัศมีเอาพันตัวไว้ริชีถอดประทัดออกจากตัวลัศมีลัศมีบอกว่าเธอไม่ได้กลัวไฟตอนนี้เธอจะช่วยเขาจากไฟคาริชมาถามลัศมีว่าเธอจะช่วยริชีอย่างไรเพราะเธอมีอาการป่วยทางจิตถ้าเธออยู่ในบ้านข้าวของต่างๆในบ้านก็จะถูกไฟเผาหมอบอกตำรวจว่าลัศมีเป็นบ้าและป่วยหนักถึงกับเอาประทัดมาพันตัวไว้ริจีถามลัศมีว่าทำไมเธอถึงได้ทำแบบนี้ลัศมีบอกเธอแค่อยากได้รางวัลริจีคาดคั้นให้ลัศมีพูดความจริงออกมาลัศมีบอกว่าเขาดุเธออีกแล้วคาริชมาบอกว่าลัศมีทำแบบนี้ด้วยตัวเองเรนดาบอกว่าจะต้องมีคนบอกให้ลัศมีทำแบบนี้อย่างแน่นอนริชีให้ลัศมีพูดให้ชัดเจนว่าเธออยากได้รางวัลอะไร ลักษมีร้องไห้บอกเธอไม่อยากพูดเพราะเขาดุเธอริชชีขอโทษบอกเขาจะไม่ดุเธอจากนั้นเขาบอกให้บรานี่เอารางวัลของลักษมีออกมาบรานี่เอากล่องของขวัญมาให้ริชชีริชชีมอบของขวัญให้ลักษมีถามว่าใครเป็นคนบอกให้เธอเอาประทัดมาพันตัวไว้ตำรวจมาบอกทุกคนว่าเขาได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีคนบ้าอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้วเรนดาพาตำรวจกับหมอไปคุยคาริชมาถามนีลามว่าใครเป็นคนไปแจ้งความนีลามบอกว่าใครก็ตามที่ทำแบบนี้นั่นเป็นการทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วลักษมีบอกริชชีว่ามีคนบอกให้เธอเอาประทัดมาพันตัวและชี้ไปที่โซเนียโซเนียและทุกคนต่างก็ตกใจ